สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาดูไพ่รายวันประจำไพ่รายวันนะคะ ดวงรายวันของคนเกิดทั้งเจ็ดวัน และวันนี้ต้องขอโทษด้วยที่เมื่อวานนั้น ทำวางไพ่ไม่รอบคอบมองไม่ค่อยเห็นตัว แต่ก็ภาค คนดูภาคให้ไป <coughs> ให้เห็น วันนี้จะพยายามทำต่อไปนี้จะพยายามทำให้ดีขึ้นนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ดวงของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ เช้านี้วันอาทิตย์จะเป็นยังไงบ้าง วันเริ่มต้นวันแห่งความสำเร็จในเรื่องการงานจิตใจสงบ เยือกเย็นอดทนได้ทุกสิ่งทุกอย่าง วันนี้คนเกิดวันอาทิตย์มีใจที่สงบเยือกเย็นนะ อดทนได้ทุกสิ่ง งานถึงว่า จะมีจะเหนื่อยหน่อยแต่ว่ามีคนช่วยเหลือ มีคนช่วยเหลือมีผู้ผู้ร่วมงานที่ดี มี มีผู้ร่วมงานด้วยดีได้ให้ความสำเร็จถึงจะเป็นงานเริ่มต้นใหม่ แล้วก็มี เพื่อนร่วมงานที่เป็นหนุ่มเป็นสาวหรืออะไรเนี่ย เป็นให้ความสำเร็จ กับคุณได้วันนี้เป็นวันดีของคุณเรื่องงานเรื่อง เรื่องภายในบ้าน สงบร่มเย็นเยือกเย็นถึงจะมีว่า ปัญหาอะไรคุณก็ผ่านมันไปได้แล้วก็คุณผัวคู่ที่อยู่ร่วมกันในครอบครัวไม่ว่าจะเป็นผัวเมียหรือว่าพี่น้องพ่อแม่ที่อยู่ร่วมกัน หันหน้าคุยกันเกิดปัญหาอะไรก็หันหน้าคุยกันด้วยดีวันนี้เป็นวันดีการเงินการทองคงต้องใช้เงินเก่าเพราะว่า เงินใหม่ยังมองไม่เห็นสำหรับวันนี้ยังไม่มีลาภยังไม่มีอะไรมาแต่มีหน้าที่การงานเป็นความดีของคุณแต่ความความสุขความสำราญ มีแค่สงบเยือกเย็นไม่มีอะไรโลดโผนไปกว่านี้ แล้วถ้าส่วนเรื่องเรื่องผู้ชายผู้ชายนะจะมีผู้หญิงเข้ามามองมีมามีคนแอบรัก มีมีเหมือนรักแอบซ่อนอยู่สำหรับวันนี้เป็นวันที่เรียบของคนเกิดวันอาทิตย์เป็นไม่ไม่หวือไม่หวาไม่เหมือนเพิ่งจะตื่นนอนเหมือนสงบเหมือนเพิ่งจะออกจากโบสถ์จากวัดอะไรไม่มีปัญหานะคะ สำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ต่อไปเป็นของคนเกิดวันจันทร์นะคะ พื้นฐานการเงินดี พื้นฐานการเงินดีเป็นผู้ชายผู้หญิงคุณมีแม่บ้านที่ดีให้ความสุขให้ความสงบ การเงินคุณคิดจะเริ่มต้นจัดทำอะไรวันนี้ก็วันดีของคุณสำหรับคนเกิดวันจันทร์ คู่ครองหรือว่าคู่ที่อยู่ด้วยกันเป็นคู่สนับสนุน เป็นคู่สนับสนุนให้ความให้ความสุขความสำเร็จแต่คุณ ให้ความสุขความสำเร็จเพื่อนเก่าเพื่อนเก่าโก เพื่อนเก่าเพื่อนบ้านเก่าหรือเพื่อนที่ทำงานเก่า คุณจะได้เขาจะกลับมาหาคุณจะมา มาทำให้คุณ มีความสุขมาได้สมความก็คิดถึงหรือไม่งั้นก็คู่เก่าของคุณเขาคิดถึงนะคนเกิดวันจันทร์ พื้นฐานการเงินคุณมีคุณจะเริ่มต้นเรื่องเงินเรื่องจะทำอะไรทำความสำเร็จคุณทำได้วันนี้มีความสุขสงบรอบคอบดีรอบท่อรอบคอบดีสำหรับการเงิน แล้วก็เหมือนว่า หันหน้าเข้าหากันเหมือนว่าคิดถึงวันเก่าๆทำไมวันเหมือนวันนี้เป็นวันคุณลืมไปเลยว่าเวลาแค่ วันหนึ่งทำไมมันผ่านไปไวมันเป็นวันที่ดีไปไหว้พระไปเที่ยวไหนไปด้วยกันเหมือนคิดถึงเรื่องเก่าๆแล้วมีความสุขเพื่อนเพื่อนๆจะให้ความสุขแล้วก็จะมีคนมาขอความช่วยเหลือแต่คุณก็เต็มใจให้เหมือนว่า เป็นแบบว่าต่างคนต่างมอบให้กันถึงจะเขาจะมายืมเนื้ออะไรเขาก็ให้คืนวันนี้เป็นว่าคุณจะไม่เสียเงินเสียทองไปฟรีๆนะคะ ของคนเกิดวันอังคารนะคะต่อไปจะเป็น ดวงของคนเกิดวันอังคาร พื้นฐาน ประจำ พื้นฐานดวงชะตาของคนเกิดวันอังคารมุ่งมั่นมุ่งมั่นฟาเรื่องงานงานอะไรก็ได้มุ่งมั่นไปให้ถึงที่สุดและถึงจะเหนื่อยแต่เป็นงานที่มีผลสำเร็จให้ความสำเร็จกับคุณคุณเริ่มต้นจะเป็นงานอะไรก็ได้หรือว่า จะเริ่มความสำเร็จของงานที่ใหม่ มันเป็นหกไม้เท้าก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นงานที่ดีทำแล้วสบายใจทำแล้วไม่มีปัญหาการงาน ทำแล้วไม่มีปัญหา มีราชินีถือไม้เท้าหรือว่าเป็นราเป็นแบบว่าสิ่งที่ทำช่วยเหลือได้ทุกอย่างให้ความสุขได้ทุกอย่าง เพราะว่าเป็น เป็นเทพหรือราชินีหรือว่าเป็นเด็กวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า เป็นที่เอาใจเอาเออเอาแต่ใจตัวเองแต่วันนี้เขานั่งมองคุณอยู่สิ่งเนี้ยสิ่งที่คุณเหน็ดเหนื่อยสิ่งที่คุณทำวันนี้เขาก็เห็นว่าเป็นวันดีของคุณนะอืมมันทำดีมาแล้วมันตั้งใจมาแล้ว ห้ามอบความสำเร็จให้มันสักที นะแล้วก็เหมือนเดิม ถึงจะมอบความสำเร็จแต่คนเกิดวันอังคารถ้าคุณ สิ่งที่คุณมุ่งมั่นคุณทำอะไรเนี่ยดีแต่คุณเป็นคนเสน่ห์ถ้ากับเพศตรงข้ามเหมือนว่ามีคน เหมือนว่า เป็นที่แอบรักแอบมองหรือว่าตัวคุณเองอะเจ้าชู้เหมือนไปแอบรักแอบมองมันเป็นเหมือนเหมือนเป็นรักที่ผิดถ้าเอาแต่ใจตัวเองก็เป็นเหมือนรักที่ต้องห้าม รักที่ต้องห้ามทำอะไรก็ผิดเพราะฉะนั้นว่าวันนี้ให้ผ่านไปได้ให้คุณทำเรื่องงานเรื่องอะไรให้สำเร็จคุณตั้งสติคุณทำงานคุณไหว้เจ้าที่เจ้าทางหรือว่า คุณไหว้สิ่งที่คุณทำงานคุณไหว้พระในบ้าน คุณไหว้เทพในบ้านความสำเร็จมาหาคุณคุณจะได้สิ่งดีๆของคุณคนเกิดวันอังคารในวันนี้นะคะ คนเกิดวันพุธค่ะ คนเกิดวันพุธวันนี้แสงสว่างสิ่งดีๆมาหาคุณเข้ามาอยู่กับคุณในพื้นที่คุณมีความสำเร็จมีเหมือนว่าคุณ เปลี่ยนชีวิตเลยมีโชคมีลาภมีแบบว่า จากที่ไม่ดีคุณจะดีคุณทำให้ดีๆความคุณมีทั้งเงินมีทั้งความสุข มีทั้งเงินมีทั้งความสุขเพียงแต่ว่าคนเกิดวันพุธต้องมีจะ เนี่ยมีเดอะสตาร์เนี่ยเหมือนเป็นดาวพลิกชีวิตจากคนเดินดินหรือเป็นก้อนดินก็จะได้เป็นดาว เปรียบเทียบไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่ดารานะให้ทำความเข้าใจด้วยนะคนเกิดวันพุธ คุณมีสิ่งดีๆคุณมีเงินที่จะเหลือกินเหลือใช้หกเหรียญ คุณมีมีเจ้าชายนำ นำเงินมาให้คุณเปรียบเทียบเหมือนว่าคุณจะได้เงินมาเนี่ยจากน้ำพักน้ำแรงหรือได้เงินมาจากผู้ใหญ่เมตตามีให้ทุกอย่างเหมือนเหมือนบั้นปลายสายรุ้งของคุณมันมีสิ่งที่ดีขึ้นมาจากจากที่จมน้ำแหล่ไม่จมน้ำแหล่คุณก็ขึ้นขึ้นมาคุณมีความสุขคุณ คุณต้องปรับปรุงตัวเพราะเงินเดอะสตาร์มันแบบว่า ชีวิตของเดอะสตาร์มันเหมือนดาววูบดาววาบดาวดาวที่แบบว่าเราต้อง ต้องตั้งอย่าทำให้มันเป็นแสงดาววุบวาบเราต้องให้เป็นแสง อาทิตย์แสง พระจันทร์แต่ทุกอย่างมันมีหมุนพระพระอาทิตย์มันก็มีกลางคืนให้นั่นพระจันทร์มันก็มีกลางวันให้ไม่ได้โชว์แสง คุณต้องมีหมายถึงคุณก็ต้องทอดน้ำใจคุณ วันพุธส่วนใหญ่เป็นคนขี้เหนียวและเป็นคนเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้ของตัวเอง แต่คุณก็มีคนวันวันพุธบางคนมีวาสนามาเหมือนว่ามีโชคมีลาภมาอย่างเงี้ยวันนี้มันถึงคุณลำบากมานานแล้วเขาให้คุณสักทีแต่คุณต้องมีน้ำใจเหมือนคุณต้อง ละช่วยเหลือคนอื่นไม่ใช่มีความสุขแต่ครอบครัวคุณต้องรดน้ำต้นไม้หรือตั้งสติให้ดีด้วยนะสำหรับคนเกิดวันพุธมันเป็นสองแง่สองมุม ดีก็ดีแบบว่ากระทันหันถ้ามันจะตกก็ตกอย่างกระทันหัน ขอให้คุณ ตั้งสติให้ดีแล้วก็รับสิ่งที่คุณจะได้มาแบบดีๆนะมาให้ได้นะคะวันพุธคนเกิดวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสวันนี้ จะเป็นยังไงบ้าง มาดูกัน วันนี้เป็นความสุขความสุขความสบายใจความสุขแบบ เจ็ดถ้วย เจ็ดความคิดความสุขของคุณคุณคืนคิดในใจฝันน่ะเหมือนความสุขแบบฝันน่ะคุณคิดเรื่องนี้เรื่องนี้ก็มีความสุขไปเรื่อยคุณมุ่งมั่น วันวันนี้คุณเปลี่ยนหมดเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องนี้ก็อยากได้เรื่องนี้เดี๋ยวอยากได้เรื่องนี้แต่มันก็มีให้คุณ เป็นพื้นฐานที่ดีสำหรับคนเกิดวัน พฤหัสนะคะถ้าคนเกิดพฤหัสที่แบบว่าไม่ใส่ใจไม่ตั้งสติไม่อะไรเลยคุณไม่ได้มองทางไกลคุณมองแต่สั้นๆ คุณที่ได้ในวันนี้มันก็อาจจะมีผลเสียให้ได้เพราะว่าความสุขของคุณมีทั้งโชคทั้งลาภทั้งอันตรายทั้งเดือดร้อนมันมีให้ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นคุณต้องตั้งสติมองไปไกลๆตั้งจิตมั่นว่าสิ่งที่เราได้มาเนี่ยเรามีความสุขเนี่ย มันจะยั่งยืนไหมเราเลือกเอาว่าเราจะเอาแบบไหน วันนี้คุณเกิดวันพฤหัสคุณดีเนี่ย มีมีแต่ ถ้าคุณตั้งสติคุณเลือกมาได้ดีเนี่ยคุณมีหกถ้วยความสุขที่ยั่งยืนความสุขที่มีคุณต้องเลือกความสุขของคุณเนี่ย อันนี้ ไม่ใช่ว่าคุณเลือกเงินเปรียบเทียบคุณเลือกเงินแต่คุณไม่เลือกคู่ครองคุณบางทีเงินมันก็ไม่ได้ทำให้คนมีความสุขบางทีคุณเลือก เลือกศัตรูเข้ามาหรือว่าบางทีคุณเลือกว่าจะเสี่ยงโชคกับการพนันเนื้ออะไรเงี้ยแต่ถ้าคุณเลือกถูก คุณจะได้คู่ครองที่ดีอย่างคนที่มีคู่อยู่แล้ว ไม่เอาละงานใหญ่ฝ่าคนในบ้านหันหลังไว้ให้ทิ้งไว้ให้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีถ้าคุณหันหน้าคุณหันหน้าเข้าหาครอบครัวดูแลเหมือนว่า สุขนี้ดูแลลูกดูแลเมียดูลูดูแลพ่อดูแลแม่หรือว่าเนี่ยดูแลคู่ครองในครอบครัว เอาความสุขของครอบครัวเป็นใหญ่ ก็จะเป็นทางนำพาคุณไปได้ มีเงินมีทองมีความสุขที่ยั่งยืนเหมือนวันที่เทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรให้คุณนะคะคนเกิดวันพฤหัสคุณไม่เจ็บไม่ป่วยแต่เป็นวันที่คุณเลือกคุณจะเลือกอะไรดี เพราะว่าคุณจะเลือกหันหลังให้ทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่าคุณจะเลือกหันหน้าเข้ามาหากันนี่คือเป็นความสุขที่ยืดยาว คุณตั้งคำนี้ไว้แล้วเงินทองก็จะมาหาคุณเป็นหกเหรียญที่แบบว่าเหลือกินเหลือใช้คู่ครองหันหน้าเข้าหากันและครอบครัวก็มีความสุขนะคะวันนี้วันดีของคุณผ่านพ้นไปได้ทุกอย่างขอให้คุณตั้งสติให้ได้นะคะ คนเกิดวันศุกร์นะคะวันนี้จะมาทายสำหรับ ชะตาของคนเกิดวันศุกร์ อย่าลืมว่ามันเป็นของชะตาไพ่นี้เป็นไพ่ของคนส่วนรวมใครจะได้แต่จะต้องได้ทุกคนจะจะได้ส่วนไหนที่ทายออกมานะคะ คุณมีงานที่ดี แต่คุณอยากได้งานที่ดีคุณเป็นตั้งมั่นคุณขออะไรตอนนี้คุณไม่ขอถึงจะอะไรคุณขอที่แบบว่า งานที่ดีคุณขอกำจัดปัญหาถ้าคุณกำจัดปัญหาไปได้คุณจะไม่ได้คุณเหยียบไม้เท้าที่เจ็ดคุณจะเป็นงานของคุณที่ดีคุณต้องที่ไม้เท้าที่เจ็ดนี้หมายถึงว่าคุณอคติ ชาติชาต่อยคิดไปเองหาเรื่องของตัวเองมันทำให้งานของคุณ มีอุปสรรคคุณต้องไม่ใส่ใจคุณเอาแต่งานไม้เท้าที่เจ็ดคุณเหยียบไปเหลือหกไม้เท้าคืองานสำเร็จของคุณนะคนเกิดวันศุกร์ คุณถ้าคุณเหยียบไปได้ต่างการเงินก็จะมาหามาหาคุณมาหาที่ดีครั้งแรกมันจะมาแบบเหน็ดเหนื่อยแบบลำบากลำบากคุณก็ต้องปลงคุณดูนะภาพนี้คุณ เจ้าชายปลอมตัวมานะเหมือนยาจกเป็นเป็นยาจกเป็นเจ้าชายปลอมตัวมาเขาให้เงินคุณที่อยู่นะมีการคนเกิดวันศุกร์ดวงชะตาโดนลองใจนะ ดวงชะตาของคนเกิดวันศุกร์ลองใจแต่อย่าลืมนะถ้าได้ไปแล้วอันเนี้ยเงินจำนวนนี้เป็นเงินที่ไม่ได้อันตรายคุณเก็บดีก็ได้เป็นของคุณเงินไม่เสียหายไม่ใช่เงินสองเหรียญหรือว่าเงินห้าเหรียญนี่เป็นเงินเนี้ยแต่ค่อยสะสมไปมีเหมือนว่ามีเทพปลอมตัวมาเป็นยาจกเจ้าชายปลอมตัวมาเป็นยาจก แล้วคุณก็ ต้องตั้งสติ อันเนี้ยเหมือนว่า มีใบเนี้ยคุณชะตาคุณน่ะ จิตสำนึกของคุณน่ะครึ่งหนึ่งคุณเชื่อเรื่องพวกพุทธศาสนาหรือว่า ศาสนาอะไรของคุณเนี่ยคุณเชื่อคุณศรัทธาคุณตั้งมั่นคุณขอ คุณได้ ห้าเหรียญอันเนี้ยเหมือนคุณได้เหมือนได้เทพได้พระเจ้าถึงจะเป็นห้าเหรียญแต่คุณได้พระเจ้าได้พระเจ้าได้ความสำเร็จมาเนี่ยให้คุณตั้งสติ ผลตอบแทนที่ได้มาเนี่ยห้าเนี่ยหมายถึงว่า คุณได้มาเพราะให้คุณสำนึกนะสิ่งที่คุณสำเร็จเรื่องการเรื่องงานมาเนี่ย คุณจะต้องตอบแทนเขา ทำบุญใส่บาตร นะคนเกิดวันศุกร์คุณทำบุญใส่บาตรหรือตอบแทนครูบาอาจารย์หรือเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มีพระในบ้านก็ตักน้ำไปตั้งใครบอกว่าไม่ตักน้ำไม่ตั้งพระกินไม่ได้ ด้วยเขาดื่มได้หรือไม่ได้ไม่มีใครรู้แต่ที่รู้ๆเนี่ย ถ้าคุณคุณเอาน้ำไปตั้งแสดงน้ำใจว่าเออผู้ชายคนนี้ดีเนาะผู้หญิงคนนี้ดีเนาะที่รู้จักว่าเผื่อแผ่น้ำใจไม่ใช่พระหรือเทพจะมาโหยหาน้ำของคุณไม่ใช่แต่แสดงน้ำใจว่าตอบแทนอย่าคนเกิดวันศุกร์จำไว้ ถ้าดีก็ดีเลยถ้าไม่ดีแล้วคุณจะนั่นแต่ให้นึกถึงว่าบุญคุณคนบุญคุณมันจะต่อต่อชะตาของคุณให้มีสุขมีร่มมีเย็นแต่ถ้าไม่นึกถึงบุญคุณ คุณก็จะ ตกต่ำแบบเอาตัวไม่รอด เพราะว่าไพ่ใบนี้นะถ้าขึ้นกับใครถึงต้องพูดยืดพูดยาวเนี่ยนะสำหรับวันนี้เจ็บไข้ไม่มี ยังมีแต่ว่างานคิดถึงเรื่องงานมีมีเนี่ยเขาปลอมตัวมามาให้เงินให้ทองคุณเพราะชะตาคุณเปิดเขาถึงได้ปลอมตัวมาให้นะสำหรับคงเข้าใจนะสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ไปคิดให้ดีตั้งสติให้ดีเพราะว่ามันจำเป็นมันมีไพ่ห้าเหรียญที่มีพระมันเนี่ยมัน คุณต้องคิดให้ดีจะสิ่งไหนที่ทำดีตามแต่จิตสำนึกของคุณคุณก็ทำไปไพ่นี้เป็นแนวทางนะคะดูยาวเลย คนเกิดวันเสาร์นะคะ คุณเหนื่อย รู้ว่าคุณเหนื่อย คุณตั้งมั่น อุปสรรค คุณเหนื่อยเพราะฝ่าฟันอุปสรรค แล้วคุณก็มีหน้าที่ว่าจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปให้ได้ คุณจะมีสิทธิ์เริ่มต้น เพราะหนึ่งดาบอันนี้ที่อยู่ในฝ่ามือ แต่ละดาบมีมาไม่เหมือนกัน ดาบนี้เลิกคุณให้คุณเริ่มต้นใหม่ คุณมีเฮ คุณมีมงกุฎนี่เหมือนมีเขาจะมาช่วยคุณทุกอย่าง มีสามพระองค์มาช่วยคุณ ถ้าคุณจะเริ่มต้นใหม่ ดาบแห่งการเริ่มต้น ดาบ ดาบแห่งความสำเร็จหนึ่งดาบอันนี้ฝ่าฟันอุปสรรคของคุณไปได้ เพราะว่าคุณมีที่ช่วยเรื่องงานที่จะช่วยช่วยเรื่องงาน นะ เรื่องงานของคุณเนี่ยมันสุดๆแล้ว มันก้าวไม้เท้า มันเหนื่อยแต่งานนี้มันเหนื่อยแต่คุณรักไม่ใช่เหรอ คุณก็มีความสุข คุณเพราะว่าตัวของคุณคนเกิดวันเสาร์นะ อันเนี้ยคุณนั่งบนยอดเขา คุณไม่สนใจอะไรใคร ใครจะตักเตือน ใครจะบอกอะไรคุณไม่สนใจ คุณทำตัวของตัวเอง คุณชอบร้องรำทำเพลงเนี่ย มีกองมีปี่เนี่ย เหมือนว่าเรื่องงานคุณก็เอาแต่ว่า ตอนนี้คุณกลับเอางานเนี่ยที่จะฝ่าฟันอุปสรรคไปได้มันอยู่ข้างหลังคุณไปแล้ว ที่นั่งเขาเนี่ยเหมือนเดอะฟู อันนี้แต่เดอะฟูแปลงร่างมาเหมือนเนี่ยผู้หญิงกลางคนผู้หญิงแก่เนื้ออะไรแล้วแต่ข้าไม่สนใจใครเหมือนข้าเฮฮาข้าเต้นแรงเต้นกะข้ามายืนอยู่เนี่ยอยู่ทุกวันเนี่ยเป็นคนที่เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายไม่กลัวว่าจะตกไปไหนหันหลังให้งานทั้งๆที่งานนี้มันสุดของเราแล้วเป็นงานที่เราชอบงานทำแล้วเรามีความสุขแต่เราหันหลังให้งานกลายไปเป็นสนุกไปยืนยืนบนภูเขาไม่กลัวสักนิดเลยว่าจะตกมานะคนเกิดวันเสาร์คิดดูให้ดีไปตรงกับใครนะหมอทายนี่หมอเข้าใจนะว่าอะไรเป็นอะไรหมออยากจะเตือนเนี่ย หนึ่งเหรียญมาให้ความสำเร็จหนึ่งเหรียญคือสำเร็จเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องงานถ้าคุณทำเนี่ยได้มาแบบโลดโผนเพราะตอนนี้คุณมัน เหมือนว่าคุณเนี่ยมันไปแล้วไม่สนใจดูสิตีลังกาขี่ม้าน่ะไม่กลัวตกคุณอยู่ในระหว่างที่คุณเสี่ยง หมายถึงเนี่ยชะตาคุณเนี่ยจะเริ่มต้นใหม่ก็ได้จะทำอะไรก็ได้แต่ตอนนี้คุณเอาความท้อของคุณคุณมีความท้อคุณเสี่ยงคุณไม่กลัวอะไร เหมือนตัวตัวคนเดียวเหมือนวัยรุ่นตัวคนเดียวข้าดูไพ่ใบนี้ให้ดีนะมันมาให้แบบนี้นะคนเกิดวันเสาร์เหมือนว่าคุณเนี่ยคุณเสี่ยงแต่จะบอกให้เบื้องหลังที่คุณไม่เอาเนี่ยมันจะมีความสำเร็จนะ มันจะมีความสำเร็จนะคะเนี่ยฝ่าฟันได้ดาบอันนี้ก็ เป็นที่ฝ่าฟันได้สำเร็จเริ่มต้นการเริ่มต้นใหม่ได้สำเร็จหนึ่งเหรียญก็เป็นหนึ่งเหรียญที่เดินเข้ามาถึงจะเป็นเหรียญเดียวแต่หากินได้ตลอดชีวิตเงินเหรียญเนี่ยคุณได้ตลอดคือไม่ขาดคือเป็นหนึ่งเหรียญที่อุปเริ่มต้นของการสร้างตัวนะแต่ว่าเนี่ยโลดโผนเหลือเกินเหมือนว่า ก็ได้ก็เสียหรือว่าไม่เอาแล้วแต่เป็นหนึ่งเหรียญชะตาคุณจะสำเร็จแต่คุณไม่เอาเนี่ยคุณยืนอยู่บนหลังม้าแบบไม่กลัวตายคุณจะออกจากบ้านและคุณมีเงินและมีนิดหน่อยคุณหันหลังให้และคุณจะไปและไปเที่ยว คุณคิดแต่ว่าใครไปไหนก็ไป ไม่มุ่งมั่นคุณเป็นคนที่ว่า ถ้าไม่ไม่คิดถึงอนาคตไกลอ่ะคุณมีเท่าไหร่คุณก็ใช้แล้วคุณก็ไม่คิดพอลำบากคุณก็มาเครียด มามาทำเหมือนว่าหลายอย่างอ่ะไพ่อันนี้มันมีทั้งดีทั้งเนี่ย อันเนี้ยให้สู้แต่อันเนี้ยมันเสเพ มีเงินก็จะหันหลังให้แล้วไม่อยากได้แค่ดีเหมือนเบื่อนะคะตั้งสติให้ดีคนเกิดวัน เสาร์เนี่ย ขอให้โชคดีค่ะ